เปิดกันมากกับหัวพี่น้องหัวย้อนอีหยังวะเต้ ไปสั่งบักทุเรียนออนไลน์พี่น้อง ลังบักง่าย ลังบักง่ายแต่ว่าบักทุเรียนทอกำปั้น แต่ว่าก็ผู้สวยอยู่ได้พี่น้อง พี่น้องว่าจักมือแล้ว มายามซุมือซุมือ บ่สุก เขาไปตลาดซื้อจนจนอยู่ ก็บ่ได้ซื้อนำเขาเพราะว่าหยังติเพราะว่าเจ้าของสั่งมาแล้วเจ้าของซื้อมาแล้วพี่น้อง เฮ้อๆๆเพื่อนก็บอกหมู่ก็บอกหลายๆคนอยู่ว่าอย่าสั่งออนไลน์เด้อบ่แม่นหยังเด้เล่นโทรศัพท์ไปพ้อก็เห็นเขาไลฟ์สดขายเนาะก็อยากเนาะ สุกไปบุเบิ่งฮอยจ๋อ <laughs> ฮอยจ๋อพี่น้อง เห็นเขาอั่นเห็นผู้กินก็อยากเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้กินเด้พี่น้องก็ได้กินแล้วแล้วล่ะโอ๊ยเนาะ สุกบ่สุกก็สิกินมื้อนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันหลายมื้อแล้วอยากแหม แกะกันเด้อ วิธีแกะทุเรียน นี่ไง พี่น้องว่ามีดลวกน้อยๆสิได้กินบ่ ได้กินคันแกะเป็นเนาะพี่น้องเนาะ จะแกะเป็นเนื้อกัน สิบ่ได้กินอยู่ติพี่น้องมื้อนี้ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วล่ะพี่น้องว้าวสุกแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งพุน่า ป้าวอ้วนขอจานหน่อยแม่ขอจานหน่อยเร็ว ขอจานเนี่ยอ้วนเอ้าพี่น้อง ก็ได้อยู่นะ ลูกชายเราบ่เคยกินเลยพี่น้อง
หนูกิน
เคยกินไหมล่ะ ขอจานโอ้ยพี่น้อง
แต่ละขอชิมนิดเดียวดู
ปานฉีก ปานฉีกเนื้อไก่พุ่นล่ะพี่น้อง ขอจานเนี่ยจานให้แม่หน่อยเร็ว อืม พอดีกินเลยค่ะ แต่ก็แก่ดีอยู่พี่น้องทุเรียนแก่ดีอยู่ ไม่ง่ายเกินไปบ่พ่อ หาทุเรียนขึ้นหน่อยๆ ใส่ได้อยู่เด้พี่น้อง เอามาสามมือเหรอสี่มือเหรอ มื้อนี้เป็นกลิ่นหอมๆมาอีกก็เลยมาแกะเบิ่งได้กินแล้วพี่น้อง พอดี แต่แม่อิดมักสุกกว่านี้เว้าก็เมาเถาะเว้าก็เว้าเถาะ ยังมักกินทุเรียนเนื้อนิ่มๆกรอบนอกนุ่มนอกนุ่มในบ่อยากหรอกพี่น้องมักสุกไปเลย เป็นแบบนั้น แต่บ่นั้นกินกับข้าวพุ่นเด้ จะคักบ่คักกินกับข้าวพุ่นเด้พี่น้อง อืมว่าก็สวยอยู่เด้พี่น้อง คันเฮาแกะออกถ้าเฮาอั่นถ้าทุเรียนแก่จัดแล้วก็ แล้วก็ สุกแล้วก็จะแกะออกง่ายแบบนี้แหละพี่น้อง ทุเรียนก็จะมี มีร่องพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อก็จะมีเส้นอยู่ร่องเนี่ย แกะตามนี้เลย แล้วทุเรียนจะออกมาสวยบางคนก็จะผ่าเป็นอันนี้ออกมาแล้วก็ เอาออกมาโลด แต่แม่อิดมักแบบนี้ พู้นน่ะ สุกแล้วค่ะ ลังบักใหญ่พี่น้อง ทุเรียนกลิ้งจนเมื่อย กลิ้งกลิ้งมาแต่ภาคใต้พู้นซะใดบุ <laughs> ลังบักใหญ่กล่องบักใหญ่ใส่มา กลิ้งจนเมื่อยแล้วเลา กลิ้งจนวินแล้วเลา แต่ปานนั้นยังบ่สุกอยู่ สามมื้อค่อยสุก ก็โออยู่นะ พอกินเล่นอยู่พี่น้องบ่ได้กินกับข้าวดอกเพราะว่าหยังติ เลาบ่ทันได้สุกคัก พอดีเนื้อเนื้ออิหยังเนื้อไก่เนื้อไก่ฉีกเพิ่นว่า อือ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู หวานพร้อมพี่น้อง นี่นี่เลยคือ ทุเรียนแก่สุก ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่